นี่เป็นวันวิวาห์ พี่เอ๋ย ละมันอยู่ใจบ่ได้คือมีไฟ มาใหม่ เฮ็ดจังใดโซมือนี้ สินีนา ไปอยู่ไส สินีนา ไปอยู่ไส โอ้ฮะโอ้ย เด้อนางเอ้นอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อขออนุญาตเช็คชาวนะครับ กลั้นน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก็เคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มีให้เห็นเธอเลือกเป็นแต่คนมีเงิน มีเดินต้องน้ำตาหลั่งหมดหนทางน้องนางเจ้าเมิน ให้พี่เก็บเพียงน้ำตาไม่สั่งลาไม่กล้าเปอร์เซ็นต์เห็นพี่เป็นคนจำเกินไม่มีเงินน้องเหมือนทำไป ใจของอายมันสลายเบิดทาคือตั้งคนที่ป่านางน้องจากเขา ไอ้ศอกซ้ำเจ้านาซึ่งตาบานเอาในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้นความหมายมันความบักฟังมนมาคือสุดแทนน้อง ไปมังฉันเป็นของเขาแต่ว่าเขายังคิดวกวนยังได้ ทำใจให้ลืมเขาเสียเอาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไง ไว้พรให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายใน คิดมากก็อาจจะตายผิดหวังแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แม้เธอ ยังมีคำว่าสงสารช่วยมาปรานให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทง ให้น้องที่ใจเปลี่ยนแปลง ที่แก้มแดงน้องที่จะส่งใจ ถ้ายิ้มได้มาจากใกล้จากนี้บอกว่ามีข้อแม้ น้องแน่นนั้น แบบดังนำไหลไปบอกขึ้นหลังบ่มีทั้งหวันมาดังคือข้าวปีสุขีน้องเขาสลองเอิ้นเต็งไอายบนแห่งอ่อนลาเป็นบ่าวง เสียงจนจนเขาห้อเอ็นขวัญแทบเป็นลมพันควัน เปรียบดังควัน ในใจอาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากอีเมียเด้อครับขอตอบคำเรียงเด้อครับแม่เด้อ
สิบ เจ็ดเจ็ดสามสี่ห้า เจ็ดวันเจ็ดเจ็ด ไอ้ทดเสียงได้ป่ะครับจารีทดเสียงได้ป่ะชื่อว่าชื่อชื่อ เอ๋อ
วันอ้อมกอแก
เออ
งไปเบิดแหงบ่พอ สู่เสียลำเพื่อ
ซื้อซื้อซื้อ
กับเจ้า
ซื้อซื้อ นี่ใช่ป่ะเลยซื้อ
มื้อนี้ลำเลืองอิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเพณีเด้อพี่น้องเด้
ซื้อ ซื้อ ซื้อว่าซื้อ
อ
ซื้อ
ลำเลืองอิทธิพลคนสัวซาน้ำตาโสเพณีครับผมมื้อนี้นะครับผมตอนแรกว่าจะลำเลืองมันยารับบ่ได้เด้อพี่น้องครับผมแต่ว่าพระโคเพิ่นอยากให้ลำเลืองงามตาเด้อครับผมก็เลยได้ลำเลืองงามตาพี่น้องจับปลาได้กี่ตัวคะเด็กน้อยอายเก่งมากขอบพระคุณนะครับผม พระเอกเข้าทีมพระเอกกำลังมาทดสอบเสียงพี่น้อง
ทดสอบเช็คเช็คแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
พระเอกโอ๊ตกับน้องเบนนะครับผม
อาจารย์ครับห้าเซลสุดท้ายครับ หักเทือสุดท้ายครับอาจารย์ครับ ต่อต่อไปสิบห้าอีกแล้ว ฮะจะได้ก่อน เนื้อสองโล ด้วยด้วย
พระเอกโอ๊ตกำลังมาทดสอบเสียงพี่น้อง
ทดสอบทดสอบเช็ค หนึ่งผลงานเพลงที่มีความหมายครับผมมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกวงศกรในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอ หากเจ้าเป็นคนสุดท้าย แม่นฝ่าไว้ง่ายดินสายสิ้นดินแปร เปลี่ยน ขออยู่คู่กัน ดังแสงดาวความเดียวดวงเดือน บ่ทิ้งให้ไหลลืมเลือน ห่างหายหนีไป จากกัน บ้านข่อยบ่ตื่นไม่ไม่เลย เป็นบุญร่วมต่างกันมาแต่ชาติก่อน จังได้พ่อชาตินี้น้องคนนี้ไม่สีวันนาหัวใจเพียงพังหลายครั้งก็มีน้ำตาก็ยอมยอมละวะปาดน้ำตาลบห้องให้ความช้ำ โอ้แก้วของคำจากแต่นี้จะดีอยู่ใจว่าจะเจอเส้นใจยอดดวงใจของอายคนนี้สัญญากับใจเรื่องสุดท้ายขอหักคนดีตลอดไปชาตินี้ทั้งชีวิตขอ เมียนอน คำกำก่อนบ่คำกำก่อนไม่ดอกก็สอนเพิ่นใจไอแน่สาธุเด้อคอยเป็นหักแต่ยังเป็นเป็นเจดีจากเจดีของความกับนางเป็นพลังให้กันและกันนอนกันละนะเออเรื่องผมฟ้าลงมากินกับน้ำผมมีบอกจำไม่ดีได้สู้อัน ว่าหักเป็นเทื่อสุดท้าย ว่าหักเป็นเทื่อสุดท้ายบ่มีความหมายแนวใดที่มาทำลายชีวิตทำลายแม่รักอะไรอีกครั้ง แต่ที่ไม่ว่าจะว่าผมมาเอาไว้กับนาง คือคนทางคู่กับเกียรติน้อยไม่ว่าคือสองคอย แดงแดง ให้หาชั่วนิรันดร์การคู่กันไปนานนานบ่ว่าสิเป็นชาติใด เจ้าเป็นคนสุดท้ายจะเป็นได้ตายก็ขอตายกับนาง คู่กันก็จะได้ลา จะลาก็จะได้ลาเป็นวันนั้นสักกันสักก่อนตั้งแต่ออกกับว่าทอหักเจ้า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 อย่างนี้เศร้าให้สงสัยฝากหัวใจเอาไว้กับน้องอยู่คู่ครองกับนักคนนี้ หากคุณคน ดี ดี เด้อ ขอบคุณครับ ป้าป้า
โอ้ย
อะไร เคยใส่แต่ขางขวาไหม ใส่ขางซ้ายผมว่าชิ้น
นี่พี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับพี่น้อง เจอกันบนเวทีนะครับผมบ้าเมื่อนี้บ้าเบิร์ดขออนุญาตลงไหลนะครับผมเพื่อไปเตรียมความพร้อมนะครับผมเจอกันใหม่บนเวทีนะครับผมสามทุ่มตรงโดยประมาณเจอกันนะพี่น้องเด้อ ค่ะ ไอโอ๊ตปิดไหลนะครับผม ปิดครับ ปิดครับ